ครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็จะมาพยากรณ์ สำหรับ เดือนพฤษภาคม 2568 นะครับ วันนี้ใส่ชุดก็ให้โดดเด่น เดี๋ยวหลายคนดูคลิปอาจารย์ดาวเสาร์ดาวพฤหัสนะครับ รวมไปถึงตัวของ ดาวราหูที่ย้ายเนี่ยใส่ชุดสีหนึ่งเอ๊ะทำไมพยากรณ์เดือนพฤษภาใส่ชุดอีกสีก็จะได้เป็นจุดเด่นนะครับ ใส่ชุดสีดำตั้งใจรับเพราะเดือนนี้ดาวย้ายเยอะนะครับ ก็ใส่ชุดเป็นจุดตัดไปเลยให้ทุกคนได้เห็นว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะงงสับสนกันคลิปนี้ก็คือการโยกย้ายนะครับของดวงดาวในเดือนพฤษภาคม 2568 พร้อมพยากรณ์ดวงชะตา ในเดือนนี้เนี่ยหลายคนมักจะเข้าใจว่ามีเสาร์พฤหัสราหู ดาวใหญ่ย้าย3แต่จริงเปล่านะครับในเดือนนี้ดาวย้ายเยอะมากนะครับมีทั้งหมดหลายดวงดาวนะครับ6ดวงดาวด้วยกันเริ่มตั้งแต่นะครับเอาอันดับแรกก่อนเลยเนี่ยก็คือ วันที่5พฤษภาคม 2568 เนี่ยดาวพระราหูโคจรเป็นเกษตรในราศีกุมเวลา 9:44 น.นะครับอันนี้จุดที่1ก่อน จุดที่2เนี่ยนะครับก็คือวันที่13พฤษภา ดาวพฤหัสบดีโคจรนะครับเข้าสู่ราศีมิถุนเป็นปะและนะครับ ปะหลายตำราบอกอาภัพอับเงินทองหรือยากลำบากกายแต่ก็เป็นอุจจาวิราชแฝงด้วยกันนะครับ วาสนาพาส่งเสียนะครับอุจจาวิราชก็เป็นแบบนั้น13พฤษภาคม 2568 ดาวพฤหัสย้ายเวลา 22:50 น.ดาวดวงที่3ก็คือดาวพระอาทิตย์โคจรนะครับเข้าสู่ราศีพฤษภเป็นอุจจาภิมุขตั้งแต่วันที่15พฤษภาเวลา 02:06 น.ดาวดวงที่4นะครับก็คือดาวพระพุธโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่17พฤษภาเวลา 20:08 น.ดาวดวงที่5ก็คือดาวของพระเสาร์นะครับโคจรวันที่19พฤษภาเวลา 01:56 น.ดาวพระเสาร์เข้าสู่ราศีมีนถือเป็นเสาชัยนะครับก็จะมีพฤษภกันพิจิกแล้วก็มีนก็เรียกเสาชัยจะเป็นหูทิพย์ตาทิพย์นะครับ ก็คือรูปรสกลิ่นเสียงนะครับปากแล้วก็ หูผิวพรรณนะครับใครที่มีตำแหน่งเสาชัย4ตำแหน่งเนี่ย หูทิพย์ตาทิพย์นะครับผิวพรรณเป็นทิพย์เสียงเป็นทิพย์ ใครที่มีตำแหน่งนี้เสาชัยลองบอกกันดูนะครับว่า FC แต่ละคนได้ตำแหน่งนี้แล้วเนี่ยดีตามตำราว่าไหมนะครับและดาวดวงสุดท้ายเนี่ยก็คือดาวพระเกตจะเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่23พฤษภาคม 2568 เวลา 16:46 น.ดังนั้นจะส่งผลต่อ12ลัคนาราศีดีร้ายประการใดเพราะช่วงนี้เป็นช่วงผลัดเปลี่ยนนะครับมีดีก็ต้องมีร้ายนะครับดังนั้นเราไปรับชมรับฟังกัน ได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตอยู่ที่ราศี พฤษภนะครับชาวลัคนาพฤษภกลุ่มดาวสัญลักษณ์ประจำราศีคือหมวดวัวนะครับถามว่าการยกย้ายครั้งนี้ผมว่าดูแล้วน่าจะเป็นผลดีกับคุณค่อนข้างจะมาก ไอ้ตัวมุมร้ายเนี่ยแม่พูดตรงๆดูไม่ค่อยเห็นเลยนะ ย้ายครั้งนี้ผมว่าพฤษภเนี่ยรับเต็มๆย้าย6ดวงเนี่ยเรียกว่าดีกับคุณทุกดวงเลยนะครับสำหรับลัคนาราศีพฤษภแต่อันนี้เป็นมุมกว้างนะแล้วแต่รายละเอียดพื้นดวงชะตาคนนะครับมันเป็นมุมกว้างจริงๆลัคนาพฤษภเนี่ย อันดับแรกเลยเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยพอดาวพฤหัสบดีย้ายมาอยู่เรือนเงินทองของคุณหรือกดุมภะมันเป็นสุญญภาหะอีกมีโอกาสทางการเงินการทองมีโอกาสผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเรื่องของเงินทองหยิบยืมขอยืมใครก็ได้ติดขัดปัญหาใดขอหยิบยืมคนก็ให้หรือมีช่องทางทำมาหากินเพิ่มเติมมีแนวทางที่ดีนะครับประกอบกับดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเรื่องของบุญกุศลอยู่ในเรือนเงินทองบุญที่เคยทำสั่งสมมามีโอกาสจะทำให้คุณเจริญเติบโตต่อยอดขึ้นมาได้อีกอย่างงงงงวยเฮ้ยเพราะมันเป็นปะดูเหมือนอ่อนกำลังแต่มันแฝงด้วยอุจจาวิราชนะครับดาวพฤหัสตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ปะอ่อนกำลังเสียอย่างเดียวแฝงด้วยอุจจาวิราชมีคุณงามความดีประกอบมาด้วยนะครับตัวนี้แหละเป็นตัวบุญกุศลที่หลายคนมองข้ามคุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือในขณะเดียวกันดาวอาทิตย์ทับดวงชะตาของคุณตั้งแต่วันที่15ส่งผลถามว่าอาทิตย์ทำอะไรโอเคข้อเสียคือคุณอาจจะใจร้อนเอาแต่ใจตัวเองมากขึ้นแต่ข้อดีคือนอกจากมีความเป็นผู้นำแล้วเนี่ยแปลว่าตัวของคุณเองมีความมั่นใจหรือมีโอกาสได้รับการมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับนะครับจุดนี้ย่อมเป็นจุดที่ดีและที่สำคัญอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนพันธุแปลว่าในเดือนนี้หลังจากดาวย้ายมีโอกาสในเรื่องของบ้านช่องห้องขับใครที่เคยทะเลาะเบาะแวงครอบครัวห่างหายกันไปอาจจะกลับมาประสบพบเจอพูดคุยกันมากขึ้นกระชับมิตรกันมากขึ้นสัมพันธ์กันมากขึ้นมีโอกาสความเป็นครอบครัวที่ดีงดงามมากขึ้นนะครับรวมไปถึงเรื่องของ งานโอ้โหดาวงานนี่ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับดาวราหูเรื่องของงานโคจรเป็นเกษตรเรียกว่าดาวเกษตรเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเรือนนั้นแน่นหนาไม่พาหมองก็ตั้งแต่วันที่5พฤษภาคม2568เวลา 9:44 น.เนี่ย ยาวไปจนถึงพฤศจิกา2569 1 ปีครึ่งเรื่องงานคุณพุ่งน่าดูรุ่งมากเลยนะครับยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย ในขณะเดียวกันเนี่ยดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพระศุกร์ยังเป็นมหาอุดมีอำนาจวาสนาพาส่งเสียด้วยคอเกียร์ปักใสให้สมหมายร่วมกับดาวพระเสาร์นะครับโคจรอยู่ในมุมลาภะของดวงชะตานั่นแปลว่าตัวของคุณเองเรื่องโชคลาภเรื่องความสำเร็จ ยังคงมีอยู่เผลอๆผมว่า รอบนี้มีแนวโน้มนะถูกหวยรวยเบอร์นะหรือว่าได้โชคลาภแบบฟุกๆเสี่ยงไปเสี่ยงมาได้เฉยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแต่ในขณะเดียวกันอาจจะมีเกณฑ์อีกอย่างหนึ่งคือเขาบอกอาจจะมีบุตรบริวารมาเพิ่มอากงอาม่าหรือพ่อแม่อยากมีลูกมีหลานทั้งทีที่ผ่านมาไม่มีดาวย้ายในช่วงนี้เดือนนี้เดือนหน้าเผลอๆมีติดแบบฟุกๆไม่คาดคิดปุ๊บปั๊บมาเลยนะครับคนที่อยากมีสมหวังไอ้คนที่ไม่อยากมีต้องระวังนะเดี๋ยวมันปุ๊บปั๊บมันมานะครับเดี๋ยวมันจะยุ่งเอาอันนี้พูดตามตรงเรื่องราวของความรักโอ้ เป็นไปในจังหวะทิศทางที่ยังคงดีอยู่นะครับเพราะตัวของดวงดาวเรื่องของความรักเนี่ยดาวศุกร์ส่วนหนึ่งก็เป็นมหาอุดนะครับยังถือว่าเป็นมุมลาภะมุมลาภคุณยังมีความรักที่งดงามที่ดีอยู่นะครับแม้ดาวเสาร์จะมาเบียดเบียน หาเรื่องอยู่บ้างแต่ยังสามารถผ่านพ้นไปได้และที่สำคัญเขาบอกว่าในช่วงเวลานี้เรื่องของความรักตามพื้นดวงชะตาคู่รักคนรักนะครับอาจจะมาจากโซเชียลถ้าคนโสดนะอาจจะจากโซเชียลเพื่อแนะนำให้หรือเดินทางต่างๆนานาแล้วมีโอกาสไปประสบพบเจอกันนะครับมีแนวโน้มทิศทางที่ดี นั่นแปลว่าโอกาสอย่างดีหรือใครที่มีแฟนมีคนรักอยู่แล้วแปลว่าตัวของคุณเองจะชวนคนรักไปท่องเที่ยวเดินทางออกงานสังคมต่างๆมีแนวโน้มเป็นอย่างนั้นนะครับเรียกได้ว่าการงานการเงินความรักถ้าจะพุ่งหมดเดือนนี้ถือเป็นจุดที่ดีของคุณนะเจ้านะครับพฤษภดังนั้นเนี่ยคุณต้องรีบนะครับมีโอกาสใดๆเนี่ยที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยรีบคว้าเอาไว้นะครับเพราะโอกาสดีๆแบบนี้ไม่ใช่มาบ่อยๆไหนๆมันมาแล้วเอาให้เต็มที่เอาให้มันคุ้มไปเลยนะครับ นี่คือที่มาที่ไปของชาวลัคนาราศี พฤษภของเดือนพฤษภาคม 2568 ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่15แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางเลิกใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ